สวัสดีครับผม วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ คือวันนี้เนี่ยพี่กะว่าจะมาเติมเพชรนะครับ พี่มี skin อันนึงที่พี่อยากได้นะครับ skin ปืนนะครับที่พี่อยากได้ แล้วก็มีของหลายอย่างที่พี่อยากได้มากเลย พี่กะว่าพี่จะเติมเพชรนะครับ แต่ว่าพี่ไปดูคลิปพี่คิงมาแล้วนะครับ ที่เขาเล่นเกม สิบสอง-ZONE ได้เพชรมานะครับ มันจะมีมีเกมเกมหนึ่งนะครับที่ในเว็บ สิบสอง-ZONE นะครับที่แบบว่าเราเล่นปุ๊บแล้วจะสามารถแลกเป็นเพชรใน Free Fire ได้นะครับ พี่ก็เลยคิดว่าพี่ก็เลยเข้าไปดูในเว็บ สิบสอง-ZONE ว่าพี่เหลือ bit อยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่เคยเล่นเว็บ สิบสอง-ZONE มาก่อนนะครับ แล้วสรุปว่า bit พี่ยังเหลืออยู่นะครับ พี่ไม่รู้ว่ามันจะหมุนได้อีกกี่ครั้งนะครับ แต่ bit พี่ยังเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่า bit นะครับ มันน่าจะเล่นได้นะครับร้อยกว่า bit ก็เท่ากับร้อยกว่าบาทนะครับ คือพี่จะลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเกลือหรือว่ามันจะแลกได้จริงหรือเปล่านะครับ ครับผมเราก็อยู่ในหน้าเกม สิบสอง-ZONE กันแล้วนะครับ นี่คือเว็บ สิบสอง-ZONE นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้เลยนะครับ ส่วนถามว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ไหมไม่ใช่ครับผมเพราะว่าพี่เห็นพี่คิงพี่ตามมาจากพี่คิงนะเพราะว่าพี่นอนอยู่วันนึงพี่นอนอยู่แล้วพี่ก็เห็นแบบพี่คิงเติม Free Fire พอดีพี่ก็ไปเล่นเป็นคนเล่น Free Fire ด้วยครับพี่เลยตัดสินใจว่าเออเราเคยเล่นอยู่นี่หว่าเว็บ สิบสอง-ZONE เราไปดู bit เราดีกว่าว่ามันเหลือเท่าไหร่ พี่ก็เลยเนี่ยมันเหลืออยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม bit นี่ครับเหลืออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม bit ก็คือมันจะสุ่มได้ทั้งหมดพี่เท่าที่พี่ได้ยินมาก็คือ สิบ bit ต่อหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับมันจะสุ่มได้ทั้งหมด สิบสอง ตานะครับพี่จะสุ่มได้ทั้งหมด สิบสอง รอบนะครับพี่จะสุ่มได้พี่จะสุ่มจนมันจะได้กำไรนะครับคือได้กำไรปุ๊บพี่จะพอเลยนะครับพี่จะไม่สุ่มอีกนะครับผมไหนเกมพี่ขอเริ่มไปสุ่มเกมเลยแล้วกันนะครับโอเคครับงั้นพี่ไปเล่นเลยนะครับมันจะไม่ได้เสียเวลานะนี่นะครับนี่เป็นหน้าเกมแล้วนะครับคือมันจะสุ่มได้เพชร Free Fire อ๋อมีเกลือด้วยว่ะโอ้ถ้ามีเกลือนี่พี่คิดว่ามันยังไงยังไงอยู่นะเพราะว่าส่วนมากเกมของเว็บ สิบสอง-ZONE เนี่ยเขาจะทำมาได้แต่ bit แต่ว่าไม่ได้เกลือนะครับแต่รอบนี้ทำมาแบบได้เกลือนะครับก็ไม่เป็นไร ไปรอบแรกพี่เปิดเลยนะครับรอบแรกถ้าได้กำไรพี่จะหยุดนะครับ เฮ้ยหนึ่งพันโอ้โหน้องน้องดูดีๆโอ้โหหนึ่งพันเลยว่ะ หนึ่งพันเพชรเลยน้องดูครับเนี่ยทาบเส้นเลยครับโอ้โหพี่นึกว่าพี่ได้ห้า bit ครับโอ้โหได้หนึ่งพันเฉย ตอนนี้พี่พอได้แล้วนะครับอันนี้คือพี่ได้หนึ่งพันเพชรนะครับใช่ไหมหนึ่งพัน diamond เหรอไปอีกไปอีกรอบนึง อ๋อยี่สิบแล้ว เฮ้ยห้าร้อย เฮ้ย พอเลยพอเลยอันนี้คือพี่พี่พอเลยนะครับได้หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับเฮ้ยไหนอะมันแลกตรงไหนอะเพชรอะหุยน้องพี่ตกใจมากอันแรกแบบทาบเส้นเลยอะพี่คิดว่าพี่ได้ห้า bit ครับ โอ้โหอันที่สองยี่สิบบาทยังไม่เท่าไหร่ครับอันที่สามห้าร้อย bit ยังเหลือเล่นต่อยังเล่นต่อได้นะครับคือพี่ตกใจมากครับเรามันแลกเพชร Free Fire ไงวะพี่ไปดูแป๊บหนึ่งนะการแลกเพชร Free Fire login ด้วย ไอ ดี Free Fire ของท่าน ยู ไอ ดี เหรอ ยู ไอ ดี พี่ไหนอะ อ๋อนี่เหรอ ยู ไอ ดี ของพี่โอเคครับ ยู ไอ ดี ของพี่ นี่นะครับนี่เป็น ยู ไอ ดี ของพี่นะมันต้องล็อกอินด้วย ยู ไอ ดี นะเราก็แค่เอา ยู ไอ ดี เนี่ยไอหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเก้าอะไรเนี่ยมาใส่นะครับ นี่ครับพี่เป็นคนเล่น Free Fire อยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเล่นมากครับใส่งี้เหรอ อ๋อเข้าสู่ระบบสำเร็จ พี่ได้พี่มีพันห้าร้อยเพชรใช่ไหม พี่มีพันห้าร้อยเพชรอ่ะพี่ลองแล้ว กรุณาใส่รหัสยืนยันนี่คืออะไรอ๋อมันต้องใส่รหัสยืนยันด้วยเดี๋ยวพี่ขอใส่รหัสยืนยันแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับพี่ก็ใส่รหัสยืนยันเสร็จแล้วนะครับลองดูนะครับ
ปัง
แลกได้ทั้งหมดโอ้โหเสียงอะไรมาเนี่ยเสียงอะไรมาเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ได้ของอะไรเนี่ยเต็มเลยโอ้โหได้ลูกโป่งด้วยอะไรไม่รู้อ่ะพี่ได้พันแปดร้อยเพชรนะครับโอ้โหพี่ยังพี่เดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ไปดู 12-ZONE ก่อนนะว่ามันเหลือเพชรเหลือเหลืออีกไหมนะครับ อ่าเต้นเฉยเต้นเฉยโอ้โหโคตรเท่ครับกอดอกซับมาดเลยครับ นี่ครับเพชรพี่ยังเหลือไหมพี่ขอไปดูก่อนนะครับ ไหนวะ เฮ้ยพี่ยังเหลือพันหนึ่งนี่ ใช่ไหมพี่ยังเหลือพันหนึ่งใช่ไหม พี่ลองดูนะครับพันหนึ่ง ยืนยันการแลกเพชร อ๋อใส่รหัสยืนยันเดี๋ยวพี่ขอใส่รหัสยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับพี่ใส่รหัสยืนยันเสร็จแล้วนะครับ อุ้ย โอ้โหเพชรห้าพันโอ้โหขึ้นโคตรไวครับนี่ครับเพชรห้าพันเพชรนะครับโอ้โหขึ้นโคตรไวเลยครับเอาเป็นว่า มันมีซีซั่นใหม่มาด้วยครับนี่ครับมีซีซั่นใหม่มานะ พี่ไม่ได้เล่นนานแล้วครับเดี๋ยวพี่ลองอันนี้คือเลื่อนขั้นใช่ไหมพันเพชรใช่ไหมไป พี่จะกดเลื่อนขั้นตรงนี้มั้ยจะเอาดีไหมวะ แต่ส่วนมากเขาอยากให้คุ้มเขาต้องทำอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติมันไม่คุ้มถ้าอยากให้คุ้มอ่ะเขาจะเอาตรงนี้นะครับแต่พี่คิดว่าพี่จะไปสุ่ม skin ปืนครับแต่ไม่เป็นไรพี่ใส่เลย พี่กดเลื่อนขั้นยังครับ
ปัง
อ๋อพี่ได้แล้วใช่ไหมอันนี้คือพี่ได้แล้วใช่ไหมอ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับพี่กดเลื่อนขั้นเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่อัพเวลนะครับพี่ไม่รู้ว่าพี่จะอัพเวลหรือเปล่านะครับโอ้โหได้ตัวอะไรมาโอ้โหโคตรเยอะน้อง โอ้โหดูดิ ถ้าพี่จะเลื่อนขั้นเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย พี่เหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับโอ้โหโคตรดีเลยครับครับผมพี่ก็ได้แลกเสร็จแล้วนะครับพี่ก็กะว่าจะไปสุ่ม skin ปืนพวก skin ที่พี่อยากได้นะครับอันนี้คือเนี่ยครับพี่เล็ง skin นี้ไว้เลยครับโคตรเท่อะน้องดูดิมีเงินแลกมีเงินแลก skin เลยครับเนี่ยครับ โอ้โหมีเพชรโอ้โหได้อันนี้ด้วยเอาเป็นว่าพี่จะสุ่มอันนี้นะครับเท่มากครับผมอ่ะไปเลยสิบกล่องแรก โอ้ไม่ได้ว่ะเอาไปอีกสิบกล่องแรกไม่เป็นไร โอ้โหไม่ได้เลยเลยว่ะ โอ้โหเกลือสัสๆเลยอ่ะน้องเกลือเหี้ยๆเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้อะไรเลยเพชรพี่เหลือสองพัน โอ้โห โอ้โหน้องไม่ได้อะไรเลย
Okay.
โอ้โห โอ้โหน้องไม่ได้อะไรเลยครับ เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรถือว่าเราได้เพชรฟรีนะครับถือว่าเราได้เพชรฟรีนะครับพี่จะถือว่าเราได้เพชรฟรีนะเพราะว่าพี่เหลือเงินอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบิตเองนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะครับพี่เหลืออยู่เท่านั้นเองนะครับพี่ก็ลองไปสุ่มดูโอ้โหได้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเพชรนะครับ
Yeah.
ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทแถมแลกเป็นเพชรได้ ห้าพัน กว่าเพชรครับโคตรดีครับน้องแต่ตอนมาแลกนี่เกลือนะครับก็พี่ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรแบบว่าดีๆให้พี่แบบว่าได้เปิดกันบ้างนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้มัน โอ้โหได้โคตรเกลือเลยอ่ะน้องเมื่อกี้ได้โคตรเกลือเลยครับเดี๋ยวขอพี่แบบขอรับของแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหโคตรเกลือเลยลองคิดดูดิ มาดูสิ่งที่เราได้เมื่อกี้นะครับโอ้โหสิ่งที่เราได้เมื่อกี้ถามว่าคุ้มไหมมันพี่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะครับ มันมันเกลือห่าๆเลยครับเกลือมากเลยครับน้อง อันนี้คือมันเอาไปแลกเปลี่ยนอะไรเหรอครับอันนี้คือ skin ปืนใช่ไหมครับ คือของที่เราได้ถือว่าคุ้มก็คุ้มนะพี่ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะเอาเป็นว่าไปเราจะไปอีกรอบหนึ่งไปแลกสิบอันมันไม่ค่อยได้ดีพี่แลกแบบว่า นี่อะไรอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้สุ่มใช่ไหม อันนี้สุ่มโอ้อันนี้มันไม่น่าเท่ว่ะน้อง โอ้ยอันนี้ skin ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอ้โหโคตรเท่อ่ะพี่มีอันนึงพี่ลองไปลุ้นก่อน ได้ยี่สิบสี่วัน ได้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับยี่สิบสี่วันนะพี่เหลืออยู่ สองพันหนึ่งร้อยสิบ เพชรนะครับ พี่คิดว่าพี่จะไปแลกอะไรดีปะ พี่อยากได้อันนี้ครับโคตรแบบ พี่โคตรอยากได้เลยครับเอาเป็นว่าไปเราไปอีกสิบทีสิบทีนะครับเราไปอีกสิบที มันต้องมาแล้วครับจังหวะนี้นะครับ โอ้โอ้ โอ้เกลือมากเลยอะน้องโอ้โหเกลือมากเลยครับ โอ้ไม่น่าเลยครับ ไปไปอีกสิบทีมาปลอบใจตัวเองมามา อีกสิบทีครับ ไม่ได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองดูตรงนี้ก่อนแลกเปลี่ยนอ๋ออันนี้มันแลกเปลี่ยนไม่ไม่ ไม่ได้ครับน้องคือทั้งหมดเกลือครับไป ไปอีกเราต้องสู้ครับมา ต้องได้แล้วแหละไอ้ห้าห้าพันห้าร้อยเพชรขนาดเนี้ย โอ้โห ไม่ได้เลยครับ พี่อยากได้ชุดนี้ครับน้องเนี่ยชุดเนี้ยครับ โอ้โห เกลือมากเลยครับแต่พี่ไม่รู้ว่าเกลือเท่าไหร่นะ แต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้อันนี้เท่ากับพี่เกลือแล้วครับพี่คิดว่านะ พี่เหลืออยู่ตอนนี้สามร้อยสิบเพชรแล้วครับมาเราจะไปลุ้นทีละอันกันนะครับ โอ้โห ไป ไปอีก ทีละอัน เรื่อยๆเฮ้ยได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ได้เฉยทีละอันได้เฉยครับโอ้โห ทีละอันพี่ได้เฉยเลยอะครับ เฮ้ยโคตรเท่น้องให้ดูดิ โอ้พี่พี่ใส่เลยครับเฮ้ยทีละอันได้เฉยเลยอะ ให้งงว่ะ โอ้โหทีละอันแม่งขลังจริงว่ะโอ้โห โอ้โหโคตรเท่เลยครับ ต้องขอบคุณเว็บ สิบสอง โซนมากครับ ที่พี่แบบมี ร้อยยี่สิบสาม bit แล้วพี่ได้แบบโอ้โหได้โคตรเยอะน้องแบบเท่มากครับ เอาเป็นว่ามาสรุปกันเลยนะครับ พี่ได้ทั้งหมดนะครับ พี่ได้ทั้งหมดนะ พี่พี่พี่ซื้อพี่อัปเกรดอันนี้ไปด้วยครับ เอาไว้ให้เวลาพี่เล่นครับเนี่ยพี่อัปเกรดอันนี้ไปด้วยนะครับ ได้อัปเกรดอันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่ก็ได้ชุดอันนี้เต็มชุดนะครับ คือพี่สุ่มแบบโอ้โหโคตรเยอะมากครับ พี่สุ่มแบบเยอะมากๆเลยครับ คือเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ เอามันอยู่ตรงไหนอะตัวละครแต่งตัวนี่ครับ เราได้นี่ครับ เราได้หมวกนะครับ แล้วก็เราได้แว่นนะครับ แล้วก็ได้ชุดใหม่ แล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้าสุ่ม สิบสอง โซนแป๊บเดียวได้แบบว่าเพชรเยอะๆอ่ะ พี่ก็เลยคิดว่า เออ ถ้างั้นเราลองไปสุ่ม สิบสอง โซนดู เพราะว่าเราเคยเล่น สิบสอง โซนอยู่ แล้วพี่จำได้มันเหลือ bit อยู่ประมาณ ร้อยสองร้อยเนี่ยแหละ พี่เลยไปดูตามจริงอ่ะมันเหลือเยอะกว่านั้นนะครับ bit แต่พี่ไปแอบสุ่มมาแล้วมันหมดนะครับ ก็ bit ทั้งหมดเหลืออยู่ ร้อยยี่สิบ bit ก็ตามที่น้องๆเห็นเลยครับ สุ่มแค่สามครั้ง พี่ได้เพชร ห้าพันห้าร้อย พี่อาจจะดวงดีก็ได้นะครับ น้องๆอาจถ้าน้องๆจะมาสุ่มกับพี่เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วใครที่ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงของน้องๆแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่องพี่จะ สองหมื่น subscribe แล้วนะครับ และอีกอย่างอย่าลืมนะครับ ใครอยากให้พี่แจกเพชร ถ้าพี่สุ่มเว็บ สิบสอง โซนบ่อยๆใช่ไหม พี่จะได้เพชรมาเรื่อยๆ ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้านล่างด้านล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะแจกเพชรนะครับ ย้ำนะครับ ทำตามกิจกรรมพี่นะครับ เพชรพี่มีเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเพชรนะครับ ก็คือว่าขอแค่น้องๆกดติดตามช่องพี่เสร็จแล้ว ก็เอาไปโพสต์หน้าเพจเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์เพจไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามก่อนนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอแล้วไปส่งพี่ที่เพจ Facebook ของพี่นะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งด้านล่างไว้นะ เพราะว่าพี่สุ่มเว็บ สิบสอง โซนได้เพชรมาทีไรใช่ไหม พี่จะเอา ยู ไอ ดี ของพวกน้องเนี่ยแหละ ไปใส่ปุ๊บแล้วพี่ก็จะเอาเพชรให้พวกน้องๆนะครับ ใครอยากได้เพชรแค่กดติดตามช่องพี่ แล้วก็แคปหน้าจอมา แล้วก็ไปส่งพี่เพจ Facebook ด้านล่างของพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ว่าลิงก์เพจมันอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วพี่จะสุ่ม สิบสอง โซน พอได้เพชรมาพี่ก็จะแลกเป็นเพชรให้น้องนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่องพี่จะ สองหมื่น subscribe แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเล่นโชว์โหดอันดับโหลของวงการ Free Fire ให้ดูนะครับ ก็พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม